สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามา ท้องพระคลังนะครับ ปู่อือลือนะครับ ตรงบริเวณนี้อยู่บน ยอดเขาถ้ำนาคานะครับ บึงโขงหลง บริเวณนี้จะถูกขนานนามว่าเป็นท้องพระคลังนะครับ ก็คือจะคล้ายๆ ส่วนลำตัวของปู่อือลือท่าน ขดนะครับ อยู่กลางเขา นะครับ ช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวถ้าเป็นช่วงบ่ายแล้วก็จะเบาบางลงนะครับ นี่ครับบริเวณภายในนะครับ แสงกำลังสวยครับ อยากจะขอทรัพย์
ได้ครับโอเคก้มไป
นาคาทรัพย์นาคีก็มาขอจุดนี้นะครับ
ถ่ายทำ
ครับผม <laughs> นี่ครับมีพี่ไกด์รูปหล่อคอย
นี่
ชี้แนะครับ
แสงครับ
นี่ครับมีแสงอยู่นะครับ
มาด้านนี้ก้มตัวนิดนึง
โอ้นี่ครับ
เห็นไหมแสงเห็นไหม
อ๋อนะครับข้างบนนะครับ
นี่ประตูเมืองนรกดินแดนเมืองนรก
อืมครับผม
ครับมันก็แนะนำเป็นระยะ
<laughs>
นะพี่ผู้ชายพี่เมื่อเข้าถ่ายรูป
นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีแสงนะครับ ตรงท้องพระคลังนะครับ <laughs>
เบาๆลูก ไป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  นี่ไงถึงแล้วปู่อือลือ มีคาถาบูชาด้วยนะ
ตรงบริเวณนี้จะเป็น สะดือของปู่นะครับ ให้นำศีรษะลอดเข้าไปแล้วก็บอกชื่อนามสกุลนะครับ เบิกทรัพย์นาคาได้นะครับ
ไหนคาถา นี่ไงคาถาพระ
ฝั่งขวาจะเป็นพระนาคปกนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นหัวใจพญานาคนะครับ ขอพรเรื่องสุขภาพ ส่วนจุดต่อไปนะครับ ตรงจุดตรงนี้คือ ประตูเมืองลับแลครับ จะเป็นช่วงรอยต่อนะครับ ระหว่าง เมืองบางบทกับ เมืองมนุษย์นะครับ ตรงจุดนี้นี่มีหลายคนถ่ายรูปแล้ว พบเห็นสิ่งต่างๆนะครับ เห็นแสงอย่างตอนนี้ถ่ายคลิปวิดีโอสดก็ มีแสงเรืองๆลงมานะครับ ขอพรเบิกทรัพย์ นาคาทรัพย์นาคีนะครับ ให้ลูกหลานนะครับ มีกินมีใช้นะครับ แปรเปลี่ยนจากทรัพย์บาดาลเป็นทรัพย์เมืองมนุษย์นะครับ ให้มีกินมีใช้ตลอดนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ